ชันไลน์สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะรวมไปถึงนะคะผ้าซิ่นตีนแดงอย่าลืมนะต้องมี2ลายนะมีลายเล็กกับลายใหญ่ค่ะ ลายเล็กกับลายใหญ่คุณลูกค้าชอบลายไหนอันนี้ลายใหญ่นะผืนนี้จะเป็นลายเล็กค่ะโอเคราคาผืนละ290 บาทราคาผืนละ290 บาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อ1ผืนก็ได้2ผืนก็ได้คุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจนะเรามีผ้าซิ่นตีนจกเพิ่มเติมเข้ามาอีก10ลาย10ลาย10สีเลยนะเดี๋ยวคุณลูกค้ารอดูรอชมได้เลยราคาเท่ากัน290 บาทเดี๋ยวรอดูรอชม EP ต่อไปได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอผ้าซิ่นตีนจกสวยๆ290 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขายเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วด้วยคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมหรือว่าจะนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าเย็บตรงมาให้เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะเลือกชมเลือกช็อปนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าร้านของเรานะคะมีไลฟ์สดนะมีรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเยอะแยะเลยใช่ไหมไปดูไปชมรีวิวสินค้าก่อนค่ะรีวิวเหรอรีวิวมีมากกว่าเป็นหมื่นเลยนะคุณลูกค้าจ๋าตอนนี้นะอัปโหลดนะคะอัปโหลดเข้าช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเรียบร้อยนะตอนนี้อยู่ที่ 11,000 11,000 เท่าไหร่นี่แหละคุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนนะคะรีวิวสินค้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้านะคะที่เลือกช็อปผ้าคุณลูกค้าที่สั่งตัดเสื้อสั่งตัดชุดนะคะมากมายหลากหลายคอลเลกชันมากมายหลากหลายรูปแบบคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน LINE คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วัชรินทร์นะคะเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้แหละทั้ง2ชิ้นเลยขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าอยู่อำเภอหัวหินค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์